สามหมื่นสองพัน จากราคา เจ็ดหมื่น สองหมื่นเก้าพัน เห็นไหมครับสี่หมื่นสองพัน
อันนี้หน้าเก่า
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันละ สองหมื่น บาท
เดโก้
สามหมื่นสี่พัน ห้าหมื่น บาทพระเจ้าช่วย
ครับ
สองหมื่น บาท
ครับปี สองพันสิบเจ็ดเกียร์ธรรมดาครับ
สองแสนเจ็ดพันเป็นไง สองแสนแปดพันมาสด้าสองแสนสามพัน
อันนี้ก็จะเป็น
กว่า
ปีตัวเท่ากันจ้ะอันนี้เป็นตัวแรก
เจ็ดหมื่นห้าพัน สองแสนสามพัน จากราคาสามล้านห้าเหลือ สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท สองหมื่นเก้าพัน สามแสนสามพัน คือแม่งถูกอ่ะลูกค้าคือคือถ้าต่อก็ซื้อที่อื่นเลยเอาเงี้ยไม่พูดอะไรแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์กับง่ายๆโอเคนะครับหลังจากที่ห่างหายไปก็ไม่นานหรอกตะกี้ทีมงานก็บอกมาแค่สองเดือนเองถามว่าไปไหนมาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็กูขี้เกียจครับ
ขอบคุณครับ ครับ ใครๆก็ประมูลได้ครับ ครับพี่ จ้ะ
<laughs> เรามาดูมอไซค์กันนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจแล้วเดี๋ยวไปดูรถยนต์กันมอไซค์โคตรถูกเอาเฉพาะเวฟไอ สามหมื่นสองพัน
จ้ะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เป็นรถเล็ก
เอ็ม เอส เอ็กซ์ สามหมื่นสองพัน จากราคา เจ็ดหมื่นถูกครึ่งหนึ่ง
ครับ สกูปปี้ไอครับพี่
สกูปปี้ไอ สองหมื่นเก้าพัน พี ซี เอ็กซ์ อันนี้ปี สองพันสิบเก้า เห็นไหมครับสี่หมื่นสองพัน
อันนี้หน้าเก่าอยู่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มาแล้วนะ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันละ สองหมื่นบาท
เดโก้
สองพันสิบเก้า สกอร์มาดี้เห็นไหมครับ สามหมื่นสี่พัน
เบเนลี่อิมพาเลเล่สี่ร้อย
เบเดลี่ไม่เคยได้ยินว่ะแล้วนี่มันอะไร
ตัวนี้แสนสี่
จากแสนสี่เหลือ ห้าหมื่น บาทพระเจ้าช่วย
ครับ เวอร์ซิสครับเวอร์ซิสพัน
ว้าวดูดิรถบิ๊กไบค์ สองแสนหกหมื่นบาทป้ายแดงต้องมีประมาณ
สี่แสนกว่า
สามแสน ปลาย
สี่กว่าพี่สี่ปลายเลย
ๆฮะจริงเหรอ
สี่ปลายเลย
หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เบิร์กแมน
เบิร์กแมนครับโชคครับ บอกเลยอ่ะ
แปดร้อยกว่าบาทครับ
เอาเอาไขควงถอดหน่อยจริงๆเราไม่ได้กำไรจากการขายรถนะแต่เรากำไรจากการถอดอะไหล่
จริงป่ะพี่
พูดเล่นนะเดี๋ยวแบงค์จริงจังอีกป้ายแดงอยู่ สองแสนสี่พันแสนเดียวโอ้ยเฮีย
ใช่ครับ มาเลยมาเลย
ฮะ
รถจะประมูลรถ
อ๋อจบเหรอลูกค้าครับขอความกรุณานะครับมารับด้วยลูกค้าครับมึงพื้นที่จอดกูไม่พอลูกค้าถ้าลูกค้าประมูลเสร็จต้องมารับภายในสามวันถ้าสามวันไม่มารับเนี่ยผมปรับเลยนะครับวันละพันต่อคันเอาให้แม่งรวยไปข้างนึงเลยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรถยนต์สำหรับการประมูลราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูกถูกเห็นแล้วตกใจ
ครับ จ้ะ
อ่ะ
โตโยต้าโซลูน่าครับพี่
ตะกี้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันละสามสี่หมื่นดูรถยนต์สองหมื่นบาท
ครับ
เนี่ยขับได้ด้วยนะลูกค้าเอาไม่ได้เว้ยลากไว้ลูกค้าถอดแม็ก ล้อเลอะเครื่องสามหมื่นบาท
ขาย
ขายได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่อันนี้ก็มีเยอะรีโวครับลูกค้า
โตโยต้ารีโวครับ สมาร์ทแคปปี สองพันสิบเจ็ดเกียร์ธรรมดาครับ
สองแสนเจ็ดพันเป็นไง
Mazda สองครับ
สองแสนแปดพันมาสด้าสองแสนสามพันกว่า
อันนี้ก็จะเป็น ปีตัวเท่ากัน
เอ็ม จี ห้า ลูกค้า เจ็ดหมื่นห้าพัน
จ้ะอันนี้เป็นตัวแรกตัวนี้อยู่ประมาณปีสิบหกครับ
ยาริสเห็นไหม
ครับ
รถมีไม่อั้น
ปีต่างกันครับ
สองพันสิบเจ็ด ลูกค้า สองแสนสามพัน รถตู้คาราเวลเย้ราคานี้เหรอจากราคาสามล้านห้าเหลือ
ที ดี ไอ หรือเปล่า
สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทปี สองพันสิบสอง รถ สิบสามปีแม่งหายไปสองล้านกว่าโอ้โหจริงเหรอ
สิบสาม
เก้าแสนห้าพัน ต่างเท่าไหร่ เจ็ดแสนบาท
ทำหน้าตกใจผมหน่อย
เฮ้ย ลูกค้างี้หาเยอะล้านสอง
เวลไฟ อี โฟ
เวลไฟสองหมื่นเก้า กระบะไทเกอร์
ครับ
คือแม่งถูกอ่ะลูกค้าคือคือถ้าต่อก็ซื้อที่อื่นเลยเอาเงี้ยไม่พูดอะไรแล้วเซียนต้าสามแสนสามป้ายแดงตัวนี้เท่าไหร่เบิร์ต
เซียนต้า ตัวนี้มีเจ็ดแสนกว่าพี่
สองพันสิบเจ็ดราคาไม่ตกรถหกปี เอ็กซ์ ไฟ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ปีสองพันสิบหกค่ะ
โอ้โห รถเจ็ดปีเอง
โทษพี่อันนี้ เอ็กซ์ สาม
ไม่เป็นไรหรอกก็ผิดบ่อยได้ไอ้ต้นก็ผิดบ่อยอ่ะมันก็ติดติดเจนแหละ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
หนึ่งล้านแปดหมื่นบาท
ลูกค้าบอกว่าก็ว่า เอ็กซ์ ไฟ อะไรถึงเล็กจัง
ใช่ใช่ใช่ลูกค้าถูกเสมอครับคือบางทีมันก็มีมั่วบ้างลูกค้าเพจเราเนี่ยเอาไว้สำหรับ
entertain พี่
เออใช่
เราไม่เน้นขายหรอก
เน้นว่าอย่างเดียวกูขายของถูกแค่นั้นเองลูกค้านะ เอ็กซ์ สาม ป้ายแดงสามล้านสาม สี่แสนสาม มือสอง เก้าแสนมานี่แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าครับ
อ่ะอย่างเงี้ยเราก็มีเบนซ์อย่างเงี้ยโอ้โหสวยล้านสี่
สี่สิบสามคูเป้ครับ
สองประตู
จัดไฟแนนซ์ยากไหมครับ
โอ้ยากมากครับสำหรับมึง คุณคุณลูกค้าเป็นคนมีเครดิตไหมครับถ้าลูกค้าเป็นคนมีเครดิตง่ายมากจัดวันนี้รู้วันนี้เลยเอกสารครบนะแต่ถ้าลูกค้าเป็นคนที่ไม่มีเครดิตเพราะตรวจสอบประวัติไม่ได้อันนั้นก็จะยากมากเลยไปติดต่อเบอร์มีเจ้าที่รองรับศูนย์สอง
หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แต่ระวังมิจฉาชีพนะอย่าโอนเข้าบัญชีบุคคลเข้าบัญชีสยามอินเตอร์เท่านั้นต้องเป็นรูปบริษัทนะครับ
ครับ
เอส ไอ เอ ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง